ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่ใน Game Nani กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการทำ2ดาบนะผมนะเพราะว่าน้องในดิสผมเนี่ยเขาหาวิธีเจอผมก็เลยจะเอามาช่วยให้ทุกคนที่ยังหาไม่เจอเนี่ย ดูคลิปผมแล้วอาจจะเอาไปทำกันได้เลยนะครับผมนะตอนนี้ผมก็ยังไม่ทำทีหรอกแต่ว่าน้องเขามาช่วยกันบอกวิธีทำนะครับผม ส่วนขั้นตอนเนี่ยจะมีอะไรบ้างก็พยายามดูในคลิปนะผมว่าตอนนี้เนี่ยผมดูว่าน้องเขาจะพาไปไหนก็พยายามดูแล้วก็สอบถามได้ในใต้ล่างคลิปเดี๋ยวผมจะมาตอบให้เลยนะครับผมนะโอเคไปดูกันเลย มาก่อนที่2ก่อนโอเคจำไว้นะไม่อย่าพูดให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวขอพันธมิตรน้องซิมเดี๋ยวคุยง่าย โอเคมาเกาะที่2เรียบร้อยแล้วก็ไปตรงไหนน้องซิม ด้านบนเหรอ
ไปตรงด้านบนพี่ตามมา ตรงนี้จะเป็น จุดเกิดบอสลิงเพื่อธาตุไฟ
จุดเกิดบอลลิงโอเค
แล้วเราให้ตีให้ drop ดาบเล่มนี้
ลองตีหลบดาบเล่มนี้นะครับผมนะน้องซิมบอกไว้แล้วใน
เนี่ย
เล่มนี้นั่นเองก็คือดาบที่บอสลิงมันใช้อ่ะวันนั้นแหละโอเคครับผมขั้นตอนต่อไป
ต่อไป
ส่วนใครที่งงว่าพี่ครับบอสลิงมันจะเกิดกี่โมงเกิดตอนไหนบ้างก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับผมก็คือบอสลิงเนี่ยมันจะเกิดเฉพาะตอน blood moon ก็คือตอนที่พระจันทร์เป็นสีเลือดนะครับผมนะในตอนกลางคืนนะผมถ้าพระจันทร์เนี่ยยังเป็นสีขาวอยู่จะไม่เกิดนะทุกคนนะจะเป็นสีเลือดเลือดประมาณเลือดของลิงอ่ะประมาณ 500,000 ก็รีบๆตีนะทุกคนนะไม่งั้นโดนแย่งนะครับผมนะโอกาส drop ก็จะง่ายนะครับผมนะ
จะมาคุยกับ NPC ยามาโตะ
เราไปคุยกับยามาโตะนะครับผม ตามไปเลย เดี๋ยวจะ skip นะครับผมจะ skip แบบเร่งทำแลบตามทำแลบ นี่นะครับผมยามาโตะนั่งยืน act อยู่คุยกับมันปุ๊บมันก็
คุยตรงนี้แล้วมันจะเป็น chapter 1
chapter 1ฮะ
แล้วก็
chapter 1ให้ทำอะไรนะ
มาคุยกับอันนี้ต่อ
โอเคคุยกับคนนี้มันอ๋อนี่ไงให้คุยปุ๊บ ไปเป็น
แล้วคุยกับยามาโตะต่อ
แล้วคุยกับยามาโตะก็คือเสร็จ chapter 1ใช่ไหม
ใช่
โอเคแล้วก็คุยกับยามาโตะ
แล้วอันนี้ chapter 2 อัน chapter 3แล้ว chapter 3ไปคุยกับตัวนู้น
เดี๋ยว chapter 2คืออะไรอ่ะ
chapter 2คือคุยกับไอ้รูปปั้นนั่นพี่
อ๋อก็คือ chapter 1คือคุยยามาโตะ chapter 2คือคุยกับรูปปั้น
คุยกับรูปปั้น chapter 3คุยกับไอ้ตัวนี้อีกรอบ
ตัวไหนนำไปเลย
ตัวยามาโตะพี่
คุยกับยามาโตะอีกรอบอือฮึ
chapter 4 คุยกับ NPC ตัวหน้าเกาะ
โอเค chapter 4ก็คือ
ที่คุยกับมีเดียม
คุยกับมีเดียมไอหัวกะโหลกโอเค เรียบร้อย
แล้วมันจะให้เราจุดคบเพลิงมีเวลา5 นาที
5 นาทีในการจุดคบเพลิงไป
ใช้ดาบเอ็นมะในการจุด
เอ็นมะใช้ skill จุดใช่ไหม
ใช่ใช่จะจุดแล้วก็ได้
แล้วเราจะรู้ไหมคบเพลิงอยู่ไหน
คบเพลิงอันนี้เป็นไอตัวแรก
อ๋ออันหนึ่งแรกใช้อย่างนี้เลย
ตัวแรก
ย้ำนะว่าเป็นดาบลิงใช่ไหม
ดาบลิงพี่ดาบลิง
ดาบลิงย้ำนะครับโอเคจุดหน้าเกาะจุดแรก
จุด2
จุด2อยู่นี้ครับผมข้างเกาะนะ ไว้ข้างตึก
จุดที่3อยู่ตรงต้นไม้
ไงนะ
ต้นนี้
เอาละครับ
จุดที่3อยู่ตรงนี้โอเคเก็ต
งงเลยนนท์
จุดที่สี่อยู่ตรงที่ตีบอสลิง
เจ้าตัวก็งงไม่ต้องห่วง
ไปหนึ่งนะบินไม่ถึง
มาปลดแบนแล้วแหละอะตอมเชื่อฉัน
ไม่ได้ปลดแบนอันนี้กู้ อันนี้เปลี่ยนรหัสกลับมา
อ๋อ
จุดที่ไหนนะจุดที่3 ใช่ไหม
กูงงเลย
จุดที่สี่พี่
จุดสี่
อะตอม
จุดที่สี่
สี่สี่สี่ จุดที่4อยู่ที่บอสลิงตรงนี้โอเค
ตรงหลังนี้กระดูก
หลังนี้อ่ะฮะหลังกระดูกที่ตีบอส
จุดที่ห้า
จุดที่5
หืม
กูงงเลยเปิดมาเสื้อสีเหลืองไอ้สัส
จุดที่5
จุดที่ห้าตรงนี้
โอเคจุดที่5ต้นไม้ตรงนี้นะผมอยู่ใกล้ๆกับไซบอร์กกอริลล่านะโอเค
จุดที่หกอยู่ตรงปราสาท
จุดที่6
พี่เอ็น ขอ EXP หน่อย
หกตรงนี้
6มีกี่จุดเนี่ยทั้งหมด
EXP ผมหมดแล้วอ่ะ
10จุดพี่
โอเคจุดที่6อยู่ตรงนี้นะย้ำนะทุกคนนะอยู่ตรงนี้ที่ตีบอสลิงนะครับส่วนไปจุดที่7
จุดที่เจ็ด อยู่ด้านบนชั้นสอง
จุดที่7อยู่ชั้นบนนะครับชั้น2ตรงนี้นี่จุดที่7จุดนี้นะครับ
อะตอม อะตอมจะเล่นแต่รหัสนั้นใช่ไหม
อันจุดที่แปด
ฮะ
อะตอมจะเล่นแต่รหัสนั้นแล้วใช่ไหม
แป๊บนึง จุดที่ 8อยู่ชั้นบนสุด
รหัส รหัสต้องเล่น
ตรงนี้ครับ
อะตอมมีรหัสของตัวเองแล้ว
จุดที่ 8 นะฮะจุดที่ 9
จุดที่เก้าอยู่ตรงหน้าปราสาท
มันกลับมาแล้ว
ที่9หน้าปราสาทโอ้โหอยู่นี้เลยเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ย้ำนะครับผมอยู่ที่9อยู่นี้นะหาดีๆอยู่บนใช้ตะกี้ไว้โดนแค่นั้น
เก้า
อยู่สุดท้าย
จุดสุดท้ายอยู่หลังรูปปั้น
เชี่ยน้องสิบรู้ได้ไงวะ <laughs> หาเองเหรอวะ
หาเองพี่
เอ้ยนี่จุดที่9เรื่องจุดที่10จุดสุดท้ายนะครับผมตรงนี้โอเคไปเลยแล้วก็ไปคุยกับ
พอเราเสร็จแล้วคุยกับมีเดียม
มีเดียมเหมือนเดิมครับไปคุยกับไอ้หน้ากะโหลกเหมือนเดิมนะครับ
ไม่พี่เออถ้าจุดทำจุดเสร็จแล้วไปคุยกับผีผีอยู่หลังสุสาน
ผีเหรอไม่ใช่มีเดียมใช่ไหม
ไม่ใช่มีเดียม
โอเคโอเคไม่ใช่มีเดียมเดี๋ยวค่อยตัดแล้วออกไป ก็คือจุดไฟครบ10แล้วก็ไปคุยกับผีด้านหลังปราสาทนะครับตรงนี้เลยที่ทำ
ใช่พี่มันจะเกิดทุกๆตอนกลางคืน
ก็คือเราต้อง
ให้เราตี
คุยกับมันเหรอ
มันจะให้เราไปตีลิง100ตัวทุกในตอนบัตรมูล
ก็คือบัตรต้องตีให้ทัน blood moon ไหมหรือว่าแบบ blood moon หายตีไม่ทันก็จบเหรอ
บัตรมูลหายตีไม่ทันคืนต่อไปก็ตีได้บัตรมูลคืนต่อไปตีได้อยู่
อ๋อก็แค่ให้ครบ100ตัวก็ไอ้แล้วตรงนี้มันจะเกิดยังไงอ่ะไอ้ตรงเนี้ย
จะรอตอนกลางคืน
เรากลางคืนแล้วมันจะเกิดแล้วเราก็คุยกับมันใช่ไหม
ใช่บัตรมูล
อ๋อแล้วก็ตีลิงให้ครบ
คืนบัตรมูลก็ได้ 100ตัวตอนในคืนบัตรมูล
เฉพาะคืน blood moon นะย้ำเฉพาะคืน blood moon โอเค
เสร็จแล้วก็ ไปคุยกับมีเดียมต่อ
แล้วก็ไปคุยกับมีเดียมนะครับผมนะผมว่าไอตีลิง100ตัวน่ะยาก แม่งต้องตีให้ครบต้องตีให้ตอน blood moon ด้วย
คุยกับ medium เสร็จแล้วมันจะเป็น final chapter เลย มันจะให้เราจุดคบเพลิง
แล้วก็สุดท้ายคุยกับเมเนียมอ่ะฮะ เสร็จละ
จุดคบเพลิงเหมือนเดิม
จุดคบเพลิงเหมือนเดิม
เออ
10 จุดใช่ไหม
ใช่เราจะมาตรงจุดนี้จุดสุดท้ายมันจะมีบอส
โอเค ก็คือจุดคบเพลิง 2 รอบเลยเหรอ
สองดาบให้ตี ใช่ใช่
โหย แล้วก็พอจุดเสร็จก็มาตีคบเพลิงก็คือแค่จุดเพื่ออัญเชิญใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วก็บอสจะเกิด
จุดสุดท้ายอัญเชิญบอสบอสเกิด
แล้วไม่มีคนมาแย่งตีเหรอ ไม่มีหรอกมั้ง <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะขอขอบคุณข้อมูลจากน้องซิมนะครับ
แล้วก็ไปคุยกับ medium เพื่อซื้อดาบ
อ๋อมีเดียมขายดาบเหรอ
22 ล้าน ใช่พี่ถ้าตีบอสเสร็จ
อ๋อ
ไปคุยกับ medium
ไปคุยกับมีเดียมขายดาบแล้วก็เสร็จเลยใช่ไหม
ใช่เลยแค่นี้แหละ
โอเคประมาณนั้นเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับผมนะนี่อธิบายเล่าๆคร่าวๆโอเค
แล้วมันต้องใช้อะไรอ่ะพี่
ก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะถ้าคลิปนี้ผิดอะไรไปหรือว่าทำอะไรไม่ถูกต้องก็ขออภัยเป็นหน้าที่ดีด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ